สวัสดีครับทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะทำไมถึงอยู่หน้านี้ที่ทุกคนเห็นหน้าตาโปรแกรมอัดผมทุกคนครับผมมีอะไรจะโชว์ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าทุกคนดูนะหนึ่งสอง คือผมอธิบายก่อนนะคือด้วยความด้วยความแบบมันไม่ไหวแล้วทุกคนคือแบบไม่มีเวลามาเตรียมตัวอัดคลิปเออเอาง่ายๆสุ่มนอกรอบกันแหละครับ อ่ะก็แน่นอนนะครับผมว่าผมสุ่มได้แล้วใช่ไหมแต่ผมไม่สามารถทำน้องแม็กได้ครับเพราะว่า <laughs> ก็ตามนั้นนะครับผมเอากบไปยัดน้องลิ้นมันรู้หมดแล้วนี่เราประชดชีวิตสุดๆคนจริงเขาต้องทำอย่างนี้กันยอมไม่ได้บอกเลยแม็กไปเลยอีดูไม่ต้องไปลงรอเอลิสแล้ว ประชดชีวิตสลับไปเลยเออประชดชีวิต โอเคทุกคนผมก็กลับเข้ามา login ใน iOS แล้วนะครับไหนๆเราก็ได้น้องมาแล้วนะครับทุกคนเรามีเพชรจากเอ่อที่เราเติมจากคลิปที่แล้วใช่ไหมครับเราจะมาเปิดเกียร์กันเลยครับผมสี่ร้อย ruby ไปเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนนะมันมีสามร้อยเจ็ดสิบผมต้องหาอีกสามสิบให้ได้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ shop แพ็กเกจอ่ะนี่ไง ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอซื้อแล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่มีสี่ร้อยกว่าเพชรแล้วนะครับทุกคนโอเค แล้วตอนนี้เราก็มีเพชรทั้งหมดอยู่สี่ร้อยเพชรกว่าๆแล้วครับผมผมทำภารกิจเรียบร้อยถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดเกียร์กันเลยนะครับทุกคนเข้าไปเลยครับที่กาชาคือเราได้น้องแล้วนะครับ ไอ ดี หลักเราก็จะอิ่มใจแล้วครับนี่นะครับผมเราจะมาเอาเกียร์เจ็ดดาวกันนะครับผมเจ็ดดาวอะไรเจ็ดดาวก็ได้เอามาเถอะนะครับของคนละโบยกเลิกยกเลิกโอเคเออเรารวดเร็วเลยครับเราได้น้องเอริสแล้วเราเหลือแต่เกียร์เท่านั้นครับตอนนี้โอ้นะมะนะหมูมาก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับเราชิลแล้วครับเออแต่มันก็จะไม่ชิลนะถ้ามันไม่มาเลยเนี่ย โอ้ห้าดาวล้วนเลยเหรอไปเอาดาอันต่อไปครับ Nope. อันต่อไปนะครับ อันต่อไปนะครับ อันต่อไป อ่ะหมดก็เอ้ยนี่เพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ยอันละหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอ้ยมันก็ต้องมาบ้างสิละคุณงั้นมาสุ่มกันอีกเลยนะครับอีกครั้งนะครับยกเลิกยกเลิกตกลงแต่เราได้น้องมาแล้วเราก็เราก็ดีใจแล้วอ่ะคือเราไม่อยากจะเสียใจกับเกียร์แล้ว มาเถอะ เจ็ดดาวอะไรก็ได้มาเถอะ กดเลยนะครับรัวๆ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 ครับ ไม่เป็นไรครับคลิปนี้เราถือว่ามาแบบรวดเร็วนะครับเพราะเราได้น้องเอริสมาแล้วนะทุกคนและก็แน่นอนครับเพราะคลิปที่แล้วผมได้พูดไว้ว่าถ้า ไอ ดี นี้เอริสไม่มาผมจะไม่เติม ไอ ดี นี้อีกแล้วมันไม่เป็นจริงแล้วครับเพราะว่าเราได้น้องเอริสมาแล้ว โอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับถ้างั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับผมไปครับเจอกันครับผมบาย